อึ๊บนี่ แมงมันเนาะ มันคือโมวะ อาเด่นแน่ กินข้าวกินข้าว
กินข้าวแล้ว
แต่มาโทรกับพี่สั่ง
บอกไหม
กินกินมาดิ เฮลโลสวัสดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับสอง Boune Daily Life คือเก่าเนาะมื้อนี้ก็คือคอยสิไปเกลเขาเนาะทุกคนมาบ้านก็ต้องไปเกลเขาจ้า ไปเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้สิได้จักไร่เนาะย่างคนเดียวเพราะว่าน้องก็ยังบ่ทันมาเนาะ น้องสิมาตำลังจ้านี่ทุ่งนาเขาเอง หากะย่างอ้อยังบ่ฮอดนาทุกคนไปไปเบิ่งกันเลยสิได้ไต่โคจ้านี่ โคไม้ไผ่บ้าน แบบนี้แหละทุกคน ทางไปให้ไปนาเนาะ เด้แล้วก็ สิฮอดนาคอยแล้วโอ้ มีกกจำปาพุ่นแหละนาคอยฮะ กำลังสิย่างไปเนาะทุกคนนี่ ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้า นี่ฮอดแล้วเนาะนาคอยนี่ แถวทางนี่แม่นเกลแล้วเบิดแหละ พ่อกับน้องเกล อย่างแถวพู้นแหละ ยังบ่ทันได้เกลเนาะทุกคน นี่กับ ไร่ใหญ่ก็ยังบ่ทันได้เกลจ้า ตัวทางนานี่ บอกบอกบอก นี่ยังบ่ทันได้เกล อย่างแถวนี้จ้า ยังไม่ทันได้เกี่ยว หญ้าก็เต็มอยู่ หญ้าตามคะนา น้ำหมอกเนาะตอนเช้าตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งจ้า เพื่อย่างหัวหน้าเขาแปดโมง นี่ เขาก็สิประมาณนี้เท่านี้แหละแถวนี้แม่นเกี่ยวเบิดแล้วนี่ กับแถวถึงโห อีพ่อกับแม่นางเกี่ยวก่อนเนาะ ไปไปย่างไปเทงกันทุกคน ตอนนี้ก็ฮอดเทงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน นี่ก็คือเถียงของข่อยเองเนาะ ก็สิประมาณนี้ หากก็ฮอดเนาะ ไปเตรียมเครื่องลงเกลเขากันเลยบัดนี้ ตอนนี้ให้ทำอิฐกำลังสีแดงเนาะ เกลเกลสี่คน เชื่อว่า ให้ทำอิฐจ้า กำลังสิแล้ว สิได้จักให้เด้คาบเสามื้อนี้ ถ้าเบิ่งเนาะทุกคน ซ้ำคนงานหนึ่งแล้วเราก็ ยังคนหนึ่งเนาะยังบ่ทันมาแม่ลา ให้นี่กำลังสิแล้ว <laughs> เดี๋ยว มามาคนหนึ่งคนงานคนหนึ่งมาเพิ่ม ยังแอนกันอยู่ยังบ่แล้วอยู่ให้นี่กะ พากันซึ้งแล้ว
เห็นก็ก่อนแล้ว
มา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 
แล้วคนเยอะ
เออ
เขาไปกินน้ำกูกับบุ
เออกินน้ำก็เฮาก็อยากกินน้ำเด้
เอาโทย อาตักนี่แหละบ่มีอาตัก
ที่ไหน
อยู่มาอู้เลย อาโทยปุ้มลงไป <laughs> บ่ลม
อยู่ตัวนี้
เออ
เขาอยู่นี่ภาษา
โยกินกินแล้วกู มันกินข้าวเลย
ยังไม่นางยังบ่ได้กินข้าว <laughs> แก้ว เออ ไปมีแหงแก้วบ่ได้กินข้าวเลย
เพื่อนนั้น
คนงานเพิ่มผู้หนึ่ง
เพื่อนผู้ตลาดนะกินเป็ดนี่บ่พูด
อืมเมื่อคืนนี้สู้ให้ที่ซอง ให้นี่แล้วแล้วเนาะนี่ แล้วแหละ ให้ที่ซองบัดนี้ หากสิได้ ให้ที่ซอง มื้อนี้สิได้จากให้ ให้นี่งามอยู่มันสูงสูงให้นั้นบางบาง
ว่าเด้
<laughs> ทักทายสบายดี
อืม
ให้ที่สองก็แล้วแล้วเนาะทุกคน มาต่อให้ที่สาม ให้กกกระถิน ให้นี่สิยองยองแน่หน่อยหนึ่ง สิลงทางใดวะผู้ ให้กกกระถินอันนี้ให้นี่อยู่โฮมได้กินมะกะทิน ตำมะฮุงเด้เนาะนะ
เอื้อนเพิ่นร่วม
เออ ให้นี่ลม ให้ที่สาม ฮ่ายบรรยากาศดีเลย
เป็ดนี่เขา แหลกห้าล้อนี่ แล้วป่าเนี่ยเขาเจ็ดชอบ
คนอู้งานกินมะกะทินแล้วเด็กดึง เอามะกะทินอ่อนจับเจอ กินมะกะทินงับๆอยู่นี่นี่ เอออ่อนจับเจอนี่ กินกับตำมะฮุงเด้เนาะ มึงไหม นี่นี่ณงานนี้นะน้องแม่นี่ พอดีกินมะกะทิน เกี๊ยวเขากินมะกะทิน
บ่จับไผไหมมื้อแลง
เออ
เมย
นี่
ไหม
ให้ทีซีหมดแล้วเขาอันเดียว มันจนเยอะก้อยๆเลย
ตั้งกันนี่เลย
ให้ตะกา
เจ้ากันเลย
อืม
ที่สุดตัดที่ช่ำสั่นแล้ว
ให้ทีซีจ้าวันนี้
ลุกขึ้นมา
สองคนยังอยู่พู
เบิ่งมาแต่
ยังบ่ทันมา
เที่ยวเคี้ยวที่สุดนี่
อืม
ที่จะพอเกลแล้ว
อาจจะอยู่กอย
อยากตาเลยนะไม่ได้โอ้กูไม่เชื่อไรบ่ได้แล้วมาเชื่อเลย
ไผ่ ไผ่แม่
ประตูให้แหละ
เออ
เจ้าเข้าตะกี้อยากตาเลยนะบ่ได้บ่ได้ดอก
โอ้ยนี่นะ พอเกลเบิดทง บ่มีฮอนลมฮอนก็ฮอน แมงมัน แมงมันแมงมัน เอาไหน เพราะหยุดเขาเวทเลยดิ อึ๊บ นี่ แมงมันเนาะ มันคือโมวะ อาเด่นนะ ได้เทละตัวสองตัว อืม อืม ฉันได้อีกแล้วเห็นอีกแล้วนะทุกคน แล้วแล้วเนาะให้ทีซี่แล้วแล้วทุกคน คาบเสา สรุปก็คือดีซีให้ กวางเติบอยู่ได้ บุกบุกจ้า ใกล้จะถึงพันแล้ว เออ เด็ดตีนนะไหมเฮ้ยพ่อ เด็ดตีนก่อนกำลังขึ้นเนาะทุกคนเวลาเป็นสิบสองโมงตรงเนาะ กำลังสิขึ้นหาเห็ดกิน ทอดไข่ตำโทประมาณนี้แหละป้านาแลนาดำ บกกับบ่มีแสงแดดแล้วมันบดแล้วเนาะ กินข้าวกินข้าว
ขอเนี่ยเลย ก็บอกไหม
แต่มาโทรกับพี่สั่ง กินกินมาดิตอนนี้ก็เป็นเวลาสองโมงตรงเนาะทุกคนกำลังสิลงเกลอีตอนแรก ยังอยู่ถึงผู้หนึ่ง โอ้โหสิได้จักให้เนาะไปเบิ่งกันตอนแรก สิได้จักให้แดดแดดทุกคนโคตรแดดเลยพุ่น แดดจ้าแหงพุ่น แดดมากกำลังสิลงไปเนาะ เย่เย่ตอนนี้ก็ได้เข้าห่มแล้วเนาะทุกคน ห่มกกขี้เหล็กน้อยๆอันนี้ ปูนกลับมาแดด เอาได้ เอาได้ได้ ได้ค่ะ มามาให้ที่ซองของตอนแลง คือสิได้แต่ซองกระป๋องนี่แหละเนาะ ยังแดดคือเก่า บุกบุกบุก เออดี ขี้แตกขี้แตก แล้วให้นี่พอดีห้าโมงตรงเนาะทุกคน แล้วแล้วเมื่อวันนี้ go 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 home กลับบ้านจ้า ย่างมือได้ทุกคนในวันนี้ เมื่อหาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำค่ำแล้ว มาหาเห็ดกินแต่วันนี้ เห็ดอยู่เห็ดกินเกือเป็ดเกือไก่จ้าแมงมันที่เก็บมื้อนี้เนาะทุกคนนี่นะ นี่นะ ก็เด้ ได้อยู่จ้า ไป Let's go ฮอดตีนบานจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Boune Daily Life เด้อพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย